ย้ำสายทีนึงแขนแทบหลุด เราเจอแล้ว คีมย้ำหางปลาแบบ ratchet ตัวนี้คือโคตรเวิร์ก โครงสร้างแข็งแรง ใช้แรงครึ่งเดียวก็แน่นปึก มีล็อกอัตโนมัติ ไม่หลุด ไม่พลาด ใช้ได้กับหัวทุกแบบ ทั้งปลั๊ก หุ้ม ไม่หุ้ม โคแอ็กเชียลก็เอาอยู่ มืออาชีพเขาใช้กัน
บอกเลยนะ ของดีแบบนี้ไม่พูดไม่ได้ คีมย้ำสายแบบ ratchet ตัวนี้ทำจากเหล็กพิเศษ แข็งแรงมาก ออกแบบตามหลักสรีระ ใช้แรงน้อยลงตั้งครึ่ง ย้ำกี่ปึกก็เป๊ะ ล็อกอัตโนมัติก็มี ใช้ได้หมดทั้งปลั๊ก ท่อ สายหุ้ม ไม่หุ้ม ของมันต้องมีอ่ะ บอกเลย
อันนี้มันตัวจบอะ คีมย้ำสาย ratchet โคตรเท่ ใช้แรงครึ่งเดียว บีบปุ๊บแน่นปั๊บ มีระบบล็อกในตัวด้วย หัวแบบไหนก็จัดได้หมด หัวปลั๊ก หัวท่อโคแอ็กซ์ หุ้มก็ได้ ไม่หุ้มก็ไหว บอกเลย ชิ้นเดียวคือครบ คราฟต์ดี ย้ำมัน ของดีต้องโดน ตัวนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ ครับ โครงเหล็กพิเศษ แข็งแรงแน่นอน ออกแบบตามหลักสรีระ ลดแรง 50% แต่ได้ผลเท่าเดิม มีระบบล็อกในตัว ย้ำสายได้แม่นยำ ใช้ได้กับทุกหัว ไม่ว่าจะหุ้ม ไม่หุ้ม หรือหัวโคแอ็กเชียล บอกเลย มืออาชีพต้องมี ของดีที่ช่างตัวจริงใช้ คีม ratchet ตัวนี้ แข็งแรง ใช้แรงน้อย แต่งานออกมาแน่นแป๊ะ ย้ำสายได้หมด ทน ใช้ง่าย ล็อกอัตโนมัติ มือใหม่ก็ใช่ มือโปรก็หลง บอกเลยว่าถ้ามีตัวนี้ งานไว งานเนียบ ไม่พลาดสักจุด